ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้วัน เอ้ย วันศุกร์วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหก มิถุนายนนะคะ ก็วันนี้วันศุกร์วนกลับมาอีกแล้ว อาทิตย์หนึ่งจะจบอีกแล้วค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้วันศุกร์แล้วจะเป็นศุกร์หรรษาหรือศุกร์พอร์ตฟ้ากัน ก็ต้องมาดูกันค่ะ แต่เมื่อวานเราฟ้ากันไปจุกๆนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเมื่อวานถ้าใครฟังคลิปนะ ถ้าใครฟังคลิปทุกคนต้องได้ตังค์อะ ฟังดีๆนะคะ เออ จะบอกว่าเวลา เวลาฟังคลิปอะ ส่วนตัวเป็นคนหนึ่งที่ฟังคลิปตัวเองวันละหลายรอบค่ะ เพราะว่า ระหว่างวันน่ะ เราจะมีความคิดโน่นความคิดนี่เหมือน เหมือนแทรกเข้ามา บางทีเราอาจจะแบบได้ยินคนนู้นพูดว่า เอ้ย ทองมันจะไปอย่างงู้น ทองมันจะไปอย่างนี้ แล้วมันขัดแย้งกันน่ะ มันอาจจะขัดแย้งกับความคิดเดิมของเราตอน ตอน ตอนที่เราคิดน่ะ นึกออกไหมคะ เลยต้องย้อนกลับมาฟังคลิปตัวเอง เพื่อให้ตัวเองอะมั่นใจในความคิดตัวเองว่า เอ้ย เมื่อเช้าตอนทำคลิปวิเคราะห์แบบนี้เว้ย เออ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกลับมาย้ำตัวเองอะค่ะ แต่ดึงที่ออกนอกลู่นอกทางไปก็จะได้ดึงตัวเองกลับมาอยู่ อยู่ใน อยู่ในลู่ในทางของเราเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมั่นใจว่าความคิดแรกของเราอะ เวลาเราวิเคราะห์ไปแล้ว มันมักจะถูกเสมอ นึกออกไหมคะ เซนส์แรกของเราอะ นึกออกไหมนะคะ อ่ะ ทีนี้ก่อนจะมาวันเนี้ย มาดูคลิปของเมื่อวานก่อน เมื่อวานตอนทำคลิปอยู่ประมาณโซนนี้ ถูกไหมคะ อยู่ประมาณโซนนี้ แล้วก็ อ่า บอกก่อนว่าน้องจะลงมาก่อนน้องจะลงมาก่อนแล้วเราจะเป็นจุดที่เรารอบายกัน เราจะรอบายกันโซนประมาณเนี่ยแถวแถวเดิมเลยประมาณสอง อ่า แถวแถวเกือบเกือบโลเดิมอ่ะ จริงๆรอตรงโซนนี้นะคะ ประมาณสองห้าสองหกนะคะ แต่น้องแถมลงมาประมาณสองสี่ ลงมาสองสี่ แล้วก็น้องก็ทิ้งจิขึ้นไปเลยนะคะ แล้วเราก็เก็บปลายไส้ขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นโซนที่เรารอบาย แล้ว เอช หนึ่ง ดันจบจิแบบนี้อีกเห็นไหมคะ จิใดๆอ่า ถ้า ถ้า ถ้าใครอยู่ในห้องนักเรียนจะต้องรู้ว่าจิใดๆเนี่ยคืออะไร แท่งต่อไปต้องเขียวทันทีแล้วดาวห้ามเสียเห็นไหมคะ เขาก็ไปแบบนี้เลยนะคะ ได้เลย แล้วเป็น เป็นแบบว่าขึ้นสวยงามมากนะคะ เมื่อวานก็ อ่า ไปตามแผนเลย เราได้ทั้งขาบายแล้วก็ขาเซล แล้วเมื่อวานก็สั่ง ที พี ไปครั้งแรกก็คือตรงโซนนี้นะคะ ก็คือคุมข้อต่อตรงนี้ได้นะคะ ก็ สี่ ที พี ไปแล้วบอกไว้แล้วว่าให้เหลือไม้ลุ้นนะคะ แล้วสุดท้ายก็มา ที พี อ ตรงประมาณข้างบนนี้นะคะ แล้วในคลิปยังบอกด้วยว่า เราอ่ะจะหวังระยะของน้องเนี่ยให้ได้ไปไกลอยู่ แต่ขึ้นอยู่กับการขึ้นของน้องว่าน้องขึ้นแบบไหน ถ้าน้องขึ้นแล้วขึ้นแบบช้าๆแล้วมีการรับคน อ่ะ อย่างนั้นเราจะได้เทรนไปไกลๆ ก็คืออาจจะถึงเป้าก็คือ หกศูนย์หกหนึ่ง เลยที่เราหวังไว้นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด สิ่ง เอ่อ สิ่งอื่นใด ถ้าน้องจะไปถึงข้างบนได้ น้องต้องทำนิวไฮตรงนี้ก่อน จำได้ไหมคะ แล้วพูดชัดเลยว่าถ้าเมื่อวานน้องขึ้นมาแล้วขึ้นแบบเป็นแท่งดาบนะ มีดาบสองวันเลยนะ บอกไว้แล้วว่า เออ สังหรณ์ใจว่ามีดาบ แล้วน้องมาดาบให้สองวันเลยนะคะ แล้วก็ อ่า บอกแล้วว่าถ้าน้องขึ้นไปแล้วขึ้นแบบไม่มี ไม่มีการรับคนขึ้นแบบแท่งนี้ไม่ เอ่อ อะไรนะ ทรงนี้ไม่มีผิดหวัง แล้วไม่สามารถทำนิวไฮได้ เมื่อวานตีเส้นนิวไฮไว้เลยนะ ก็คือโซนสี่แปด ถ้าน้องไม่สามารถทำนิวไฮได้ เจอกัน เจอกันคืออะไร เราเจอกันบอกโดยบอกว่าเราเราจะกดให้ยับนะจะจำจำได้จำคำนี้ได้ไหมคะในคลิปเมื่อวานเราจะกดให้ยับนะ เมื่อวานถ้าใครได้ยินคลิปนี้แล้วได้แล้วจำคำนี้ได้นะคะน้องไม่ new high มันจะเจอ new low เห็นไหม เคยบอกในคลิปหนึ่งให้ท่องไว้เลยว่าถ้าไม่ new high จะ new low ทฤษฎีดาวเอามาใช้ได้เสมอค่ะนะคะอยู่ที่ว่าเราจะเอามาใช้กับหน้างานได้ได้ไหมแค่นั้นเองนะคะอ่ะทฤษฎี ทุกทฤษฎีค่ะดีหมดเลยถ้าเทรดแล้วได้ตังค์ไม่เคยบอกว่าทฤษฎีของตัวเองหรือการเทรดของตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีที่สุดแล้วไม่เคยค่ะทุกทุกทฤษฎีดีหมดถ้าเทรดแล้วได้เงิน ถูกไหมคะจะเทรดร้อย pip เทรดห้าสิบ pip เทรดอ่าพัน pip ถ้าได้ตังค์ดีหมดเลยนะคะอ่าทีนี้เมื่อวานมันมีคำถามจากนักเรียนท่านหนึ่งค่ะ inbox มาถามว่าการขึ้นไปแบบเนี้ยขึ้นไปแบบทรงเนี้ยไม่มีผิดหวังอะแล้วจบแบบเต็มแท่งอะเราจะหาจุดเข้าสวนได้ยังไงในเมื่อแบบมันคืออิมแท่งใหญ่ๆเลยนะนึกออกปะทีนี้สิ่งสิ่งที่จะสอนให้ค่ะก็คือเป็น trick นะคะตอนนี้เราอยู่ใน เอช หนึ่ง ถูกไหมคะเราเห็นแท่งเต็มๆแบบนี้ใน เอช หนึ่ง เพราะฉะนั้นการดูโครงสร้างต้องย่อยลงไปดูใน time frame ที่เล็กลงถูกไหมคะให้เปิด time frame ลบสองหรือลบสามมาดู เราย่อยไปดูใน time frame เอ็ม สิบห้า สังเกต เอ็ม สิบห้า เมื่อวานค่ะ น้องเกิดแท่งใหม่ปุ๊บน้องย่อลงมาเลยเห็นไหมคะแน่นอนขึ้นแรงๆน้องต้องย่อถูกไหมคะน้องขึ้นแรงๆน้องต้องย่อเสร็จปุ๊บสังเกตค่ะเขาย่อของเขาไปเนี่ยถ้าเข้าแท่งที่สามเนี่ยพยายามขึ้นเห็นไหมพยายามขึ้นพอน้องพยายามขึ้นแล้วแท่งแล้วขึ้นไปของน้องเนี่ยไม่ได้ทำ new high เห็นไหม new low กับ new high เรามาใช้เสมอเลยนะคะไม่ได้ทำ new high พอไม่ได้ทำ new high แท่งถัดไปเขาพยายามลงมา แล้วการลงของน้องเห็นไหมคะน้องลงแบบไหนน้องลงแล้วตรงนี้กลายเป็นขั้นเทรนหนึ่งตัวน้องลงแล้วกลับขั้นเทรนเห็นไหมคะการกลับขั้นเทรนเสร็จปุ๊บอ่ะมันคือกลับเกินถูกไหมเราก็รอการกลับไปย้ำแล้วเราก็กด sell ลงมานึกออกปะคะแล้วพอกด sell ลงมาปุ๊บอ่ะความจริงเราจะหวัง ที พี แค่ร้อยร้อยถูกไหม ร้อยส่งร้อยเขามาเจอข้อต่อตรงนี้แล้วแต่พอดีว่าเขาเกิดแท่งใหม่ปุ๊บอ่ะเขาเป็น doji แท่งเนี้ยเขาย่อแท่งถัดไปเขากลับไปรับคนอีกรอบอ่ะแล้วมาเต็มเป็นแท่งสมบูรณ์แบบเนี้ยเราเข้าณจุดที่เขากลับไปรับเนี่ยณจุดนั้นเนี่ยเรากดสวนได้ละ การจะสวนได้ต้องไปดูย่อยใน time frame เล็กต้องเห็นอะไรก่อนไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยอยากเข้าก็เข้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากเข้าก็เข้านั่นคือการแบบเสี่ยงเกินไปการวิ่งชนหน้ารถบรรทุกนึกออกไหมคะแต่ถ้าเราเปิดย่อยใน time frame เล็กลงอ่ะเราจะเห็นโครงสร้างของเขาแล้วเราหาจุดเข้าไม่จำเป็นต้องเก็บสอยปลายเข็มมาทุกออเดอร์เข้าใจไหมคะ ออเดอร์ที่สวยบางทีราคาสวยก็ได้แค่สวยไงอาจจะไม่รวยก็ได้ถูกไหมคะแต่ถ้าเอาราคารวยตรงนี้จะเป็นราคารวยเพราะเขา confirm เขาทำกราฟเกินมาให้เราแล้วเพราะฉะนั้นเราจะได้ราคารวยที่ต่างกันแค่ตรงจากตรงนี้กับตรงนี้ไม่กี่ร้อย pip เองนะคะเพราะฉะนั้นหาจุดเข้าที่ชัวร์มากดีที่ชัวร์จะดีกว่าดีกว่าไปสวนตรงนี้แล้วซึ่งสามารถไปต่อได้มันคือความเสี่ยงเกินไปนะคะอ่ะทีนี้เมื่อวานพอน้องแบบลงขึ้นไปเสร็จแล้วปุ๊บนะคะแล้วก็น้องก็ลงมาไม่ new high นะคะไม่ new high น้องก็ new low เลยเห็นไหมน้องไม่ new พอน้อง new low เสร็จปุ๊บสังเกตตรงนี้ค่ะอ่ะ เรามา swing high swing low กัน high สุดตรงนี้เห็นไหมคะ ลงมา take ตัวไป ลงมา take ตัวไป ลงมา take ตัวไป ไม่ new high เห็นไหมคะ แต่เขาทำดาวตรงนี้เสียเห็นไหมเขาทำดาวตรงนี้เสีย การทำดาวตรงนี้เสียนี่คือดาวหนึ่ง ดาวที่หนึ่งเสีย สังเวยดาวไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วสังเวยสังเวยดาวรอบหนึ่งคือยังไม่ confirm ขึ้น ถ้าดาวเสียดาวเสียสองดวงถึงจะเป็นการสังเวยดาวตัวที่สองถูกไหมคะ ถึงจะ confirm การขึ้น ดาวตัวที่สองอยู่นี่นั้นน้องไม่ทำ new high เห็นไหมคะ น้องสังเวยดาวไปรอบหนึ่งแล้วน้องก็ลงเลย พอลงเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เป็น swing low ตรงนี้เป็น swing high ถูกไหมคะ แล้วลงมาน้อง new low เห็นไหมน้อง new low พอ new low แน่นอนสิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะต้องเขาทำ swing low แล้วเขาจะต้องขึ้นไปทำ swing high เห็นไหมคะ การขึ้นไปทำ swing high ของน้องอ่ะมาของวันนี้ละ น้องกำลังทำ swing high swing high ของน้องเนี่ย สังเกตตอนก่อนหน้านี้คือตรงนี้จุดตรงนี้เลยทุกคนบอกเลยว่ากำลังจะบอกให้ buy เพราะว่าเพราะว่าทำคลิปอยู่ แล้วก็ไปไปมามาคือน้องดีดคาตา ไม่นึกว่าน้องจะมาก่อนนะคะ น้องดีดคาตา ทีนี้น้องปิดตลาดแล้วน้อง sideway ตรงนี้ทั้งก้อนเห็นไหมคะ น้อง sideway ตรงนี้อ่ะตัดมาขั้นเทนมีขั้นเทนหนึ่งตัวเห็นไหมคะ น้องก็ทำ sideway ถูกไหมคะ แล้ว sideway ก้อนนี้การ confirm ว่าน้องจะขึ้นหรือไม่ก็คือต้องรอให้น้องหลุด sideway ก่อนถูกไหมคะ แต่การทำตรงนี้เนี่ยคือเราเสี่ยงเข้าเมื่อกี้ได้มาส่งออเดอร์ไปในห้องแล้วเนาะว่าเราได้ได้ออเดอร์สอยปลายเข็มมาเพราะอะไรก็คือน้องสะบัดลงอ่ะสะบัดลงแล้วจบสุดท้ายน้องไม่สามารถทะลุได้นี่คือการฉีดยาขาลงแล้วก็อ่าเหมือนสะบัดลงอ่ะเพื่อเพื่อเข้าให้ให้ฝั่ง sell เข้าใจว่าฉันจะลงนะแต่สุดท้ายฉันเหวี่ยงกลับนึกออกไหมคะมันคือการฉีดยานะคะการฉีดยาอย่างนี้เราจะเรียกว่าเป็นการฉีดยาใน correction นะคะก็คือใน sideway ฉีดยาใน sideway คือการฉีดยาเหมือนทำให้รู้สึกว่าหลุดหลอกเห็นไหมคะเหมือนฉันจะหลุดแล้วจะลงแล้วแต่สุดท้ายฉันหลุดหลอกไงแล้วแล้วก็กลับไปในทิศทางอีกทางหนึ่งทีนี้ sideway ทั้งก้อนนี้เราคิดเราถูกคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การจะ confirm การขึ้นต้องหลุดร้อยถูกไหมคะอ่ะหลุดไปเท่าไหร่หลุดไปร้อยแล้วนะคะ confirm การขึ้นนึกออกไหมคะ confirm การขึ้นแล้วเป็นกราฟเกินในตัวด้วยนะคะแท่งถัดมาตอนนี้กำลังกลับมารับคนอยู่เห็นไหมกลับมาย้ำอยู่กลับมารับกลับมารับคนทีนี้เราจะส่งยังไงล่ะก็ร้อยส่งร้อยไงคะทุกคนร้อยนี้นะคะอ่ะส่งขึ้นไปอีกร้อยเพราะฉะนั้นระยะหวังผลของเราคือโซนนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวใส่เส้นให้โซนนี้เพราะฉะนั้นขา buy ค่ะตรงนี้มีอะไรสามสามแนวสามสามนะคะมีข้อต่ออยู่หรือเปล่าตรงนี้ใน เอช หนึ่ง ไม่เห็นขอไปดูใน เอ็ม สิบห้า นิดนึงว่ามีอะไรที่จะรับอยู่ไหมตรงนี้เป็นโซนข้อต่อหนึ่งตัวค่ะเห็นไหมคะเขาลงมาแล้วเขาพักตัวอยู่ตรงนี้ก้อนหนึ่งเป็น sideway หนึ่งก้อนเห็นไหมคะแต่ถ้าน้องขึ้นมาแรงๆถ้าน้องขึ้นแรงๆนะแบบเอาขยายเข้าข้อต่อตรงนี้รับอยู่ไหมไม่อยู่ค่ะไม่อยู่นะเพราะว่าเป็นเป็นข้อต่อเป็น doji แต่ถ้าน้องเอาหดเข้าเอาหดเข้านะส่งมาให้ครบร้อยนะถ้าน้องเอาหดเข้านะคะเรารอกด sell กันแถวนี้ได้เพราะฉะนั้นต้องรอสองกรณีค่ะถ้าถึงเวลานั้นน้องคือส่งขึ้นมาครบร้อยนะคะน้องส่งขึ้นมาครบร้อยนะแล้วน้องเอาขยายเข้า เอาขยายเข้า เราจะไม่รอกด sell ตอนนี้เรา buy ก่อน buy buy ได้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เป็น อ่า หลุดน้องหลุดออกมาจาก sideway แล้วก็หลุดมา confirm ร้อย ตอนนี้น้องกำลังกลับมารับคนนะคะ โซนที่น้องกลับมารับคนได้จะมีโซนไหนบ้าง อ่ะ นะคะ มาดูใน เอช หนึ่ง กัน อ่า ทาบให้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ข้างบนนี้หนึ่งแนวค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ การย่อ เอช หนึ่ง นะ พาดูก่อน ใน เอช หนึ่ง เนี่ยเขาไปชนปลายไส้แล้วเขาเด้งขึ้นไปละ พอเขาเด้งขึ้นไป การที่เขาเด้งขึ้นไป สังเกตการเด้งขึ้นไปแท่งนี้เขาไม่ new high เขาไม่ new high แสดงว่าเราอาจจะเจอ same low ถูกไหมคะ เราเราอาจจะเจอ same low เพราะฉะนั้นน้องมีโอกาสที่จะลงมาถึงโซนนี้ สองหก อีกแนวนึงค่ะให้ สองหกกับสองสี่สองห้าโซนนี้นะคะ สองหกกับสองสี่สองห้าจะเป็นการ buy จะเป็นรอ buy ของเรานะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ รอ buy แล้วก็ ที พี ตรงไหน ที พี อุ้ย นะคะ เดี๋ยว เราจะรอ เอ่อ ที พี ร้อยสองร้อยก็คือตรงประมาณสามสามสามสี่ตรงนี้นะคะ ถ้าน้องเอาขยายเข้า ก็ลุ้นไปต่อ แต่ถ้าน้องเอาหดเข้า เราจะรอ sell ตรงนี้อีกที ฉะนั้นสองแผนค่ะของเรามีทั้งสองแผนเลยนะ อย่าลืมว่าทั้งหมดทั้งมวลเรากำลัง เรากำลังอะไร เรากำลัง อ่า ทองเนี่ยน้องกำลังแค่เทขึ้น แต่ระยะหวังผลของเราคือเรามองทองลงในระยะยาว เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะขึ้น ถ้าใครจะเล่น buy เพราะก็ลุ้น buy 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 ไม่ต้องยาวอะ เข้าใจไหมคะ buy สั้นๆ แต่ถ้าจะถือยาวหวังผลยาว ก็คือก็ถือขาลงเหมือนจะได้เปรียบกว่านะคะ แต่ตอนนี้ตลาดบ่ายไง ตลาดยุโรป ตลาดยุโรป เพราะฉะนั้นอาจจะพาขึ้นก่อนนะคะ ขึ้นไปให้จบแล้วก็ตลาดอเมริกาอาจจะพาลงนะคะ สองแผนเนาะ ทั้ง buy และ sell ของเรา ใครฟังไม่ทันย้อนฟังคลิปเอาค่ะนะคะ สำหรับวันนี้ก็วันศุกร์เนาะ ขอให้ทุกคนเทรด เทรดด้วยความระมัดระวังนะคะ ศุกร์มักจะหรรษาเสมอเนาะ ขอให้ทุกคนพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันค่ะ ไปแล้วค่ะ